คู่สามีภรรยาคู่นี้เป็นนักอนุรักษ์สัตว์แท้ๆ แต่กลับทำร้ายเพนกวินน่ารักได้อย่างโหดเหี้ยม ฆ่าไปตัวหนึ่งยังไม่พอ ผู้ชายคนนั้นเล็งเป้าหมายไปที่ตัวต่อไปอีก อะไรทำให้พวกเขากลายเป็นคนใจร้ายเช่นนี้ ปรากฏว่าเมื่อสิบวันก่อน ทั้งสองคนล่องเรือในทะเลเป็นเวลาสามวันสามคืน ในที่สุดก็มาถึงเกาะนิรนามแห่งนี้ ทันทีที่พวกเขามาถึง ก็ต้องตะลึงกับทิวทัศน์เบื้องหน้าเกาะแห่งนี้มีบรรยากาศความงามแบบรกร้าง ราวกับอยู่บนดาวดวงอื่น มีเพียงกระท่อมชาวประมงที่ถูกทิ้งร้างริมฝั่ง ที่บ่งบอกว่าเคยมีมนุษย์อาศัยอยู่ที่นี่ หลังจากเดินสำรวจโดยรอบคร่าวๆ แล้ว ทั้งสองคนก็นั่งลงบนเนินเขามองออกไปไกล วิวทิวทัศน์โดยรอบทำให้สามีอดไม่ได้ ที่จะขอสัมผัสประสบการณ์อันหาได้ยากก่อนกลับ โดยไม่ทันสังเกตเห็นว่าเมฆดำกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาอย่างรวดเร็ว เมื่อพวกเขานั่งเรือยางกลับไปที่เรือเล็ก ทะเลก็บ้าคลั่งไปด้วยคลื่นลม คลื่นลมแรงทำให้เรือยางแทบเคลื่อนที่ไม่ได้ ทั้งสองจึงไม่มีทางเลือกนอกจากกลับไปที่เกาะ และหลบพายุในกระท่อมชาวประมงที่ถูกทิ้งร้าง และแล้วเช้าวันต่อมาพายุก็สงบลง แต่ภรรยาของเขาก็ต้องตกใจเมื่อพบว่า เรือเล็กที่จอดอยู่ใกล้ๆหายไป เมื่อเห็นว่าน้ำมันในเรือยางใกล้จะหมด ความหวังที่จะเจอเรือเล็กริบหรี่ลง หลังจากปรึกษากันแล้ว พวกเขาสองคนตัดสินใจกลับไปที่กระท่อมประมงเพื่อรอความช่วยเหลือ ถึงแม้ว่าอาหารบนเกาะจะหายาก แต่โชคดีที่มีน้ำแร่ธรรมชาติ ถ้าหิวมากจริงๆ พวกเขาก็จะแงะหอยแมลงภู่ตัวเล็กๆจากโขดหิน แล้วก่อไฟต้มกินตอนกลางคืน แต่ถึงแม้จะทนมาได้ถึงสิบวัน ก็ยังไม่มีใครมาช่วยเหลือพวกเขา ตอนนี้ทั้งสองคนหิวจนตาลาย ถ้าไม่กินอะไรจริงจังก็จะอดตาย ทั้งสองจึงต้องตัดใจ พายเรือไปยังอ่าวข้างๆ และฆ่านกเพนกวินผู้บริสุทธิ์ไปสามตัว ในคืนนั้น ทั้งคู่ก็ได้กินเนื้ออย่างแสนอร่อย หลังจากรอดพ้นจากวิกฤตขาดแคลนอาหาร ทั้งสองก็เริ่มหาความสุขท่ามกลางความทุกข์ พยายามทำให้ตัวเองลืมสถานการณ์อันเลวร้าย จนกระทั่งวันหนึ่งภรรยาคำนวณเวลา ก็เพิ่งรู้ตัวว่า เวลาผ่านไปห้าสัปดาห์เต็มแล้ว ทันใดนั้นเธอก็สติแตก เพื่อยืดเวลาเอาชีวิตรอด ทั้งสองจึงต้องกลับไปที่อ่าวเพนกวินอีกครั้ง แต่ไม่คาดคิดเลยว่าเพนกวินที่นี่จะย้ายบ้านไปแล้ว บางทีการล่าครั้งที่แล้วอาจทำให้พวกมันหนีไปหมดแล้ว เมื่อเห็นดังนั้นทั้งสองคนรู้สึกเหมือนฟ้าถล่ม ฤดูหนาวกำลังจะมาถึง พวกเขาจะเอาชีวิตรอดได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้น ภรรยาพบว่าตัวเองตั้งครรภ์ หลังจากที่เธอเล่าให้สามีฟังด้วยความกังวล เขากลับยังมีอารมณ์ดีใจได้ ยังคุยกันเรื่องจะตั้งชื่อลูกว่าอะไร ต้องบอกเลยว่าชาวต่างชาตินี่ใจใหญ่จริงๆ แต่หลังจากความยินดีเพียงชั่วครู่ ทั้งสองก็อดไม่ได้ที่จะกังวล ทันใดนั้นเองก็เหมือนมีหวังขึ้นมา พวกเขาเห็นเรือประมงลำหนึ่งอยู่ไม่ไกล ทั้งคู่รีบตะโกนเรียก แต่อีกฝ่ายกลับไม่มีปฏิกิริยาใดๆ เมื่อรู้ว่าเสียงดังไปไม่ถึงขนาดนั้น ภรรยาจึงอยากจะจุดไฟขอความช่วยเหลือ แต่สามีกลับทิ้งเธอไว้ แล้วนั่งเรือยางตามเรือประมงไปคนเดียว คุณทำอะไร รีบกลับมาจุดไฟ ฉันจะขับเรือตามไป ดูทางนี้เร็ว กลับมาเร็วๆ อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว เพราะน้ำมันใกล้จะหมด เรือยางแล่นไปได้ครึ่งทางก็ดับ ไม่ว่าจะดึงยังไงก็สตาร์ทไม่ติด เห็นเรือประมงแล่นออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆ ความหวังที่จะรอดก็พลาดไป สามีแทบจะร้องไห้ไม่ออก และด้วยความรีบร้อนเขาไม่ได้เอาไม้พายไปด้วย คราวนี้เขาคงต้องปล่อยให้เรือลอยไปตามกระแสน้ำในทะเล ส่วนภรรยาก็ยังคงรอคอยเขาอยู่ที่เกาะ แต่รอคอยทั้งคืนก็ไม่เห็นสามีกลับมา ด้วยความจนใจเธอจึงต้องกลับไปที่กระท่อมโทรมๆความรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งถาโถมเข้ามาในใจ แล้วเธอจะทำอย่างไรต่อไปดี เช้าวันรุ่งขึ้น เธอกลับมาที่ชายทะเลเพื่อมองออกไปอีกครั้ง สามียังคงไม่กลับมา ภรรยาทำได้เพียงมีชีวิตอยู่ไปวันๆ เมื่อหิวจนทนไม่ไหวเธอก็หาผลไม้กินจากในมอส ในขณะที่เธอเกือบสิ้นหวัง สามีก็กลับมาอย่างกระทันหัน แต่เขาไม่รู้ว่าต้องทนทุกข์ทรมานมามากแค่ไหน ตัวสั่นเทาไปทั้งตัวเพราะความหนาว น่องของเขาถูกบาดลึกมาก แค่ขยับนิดเดียวก็ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ภรรยาของเขาจึงต้องเผาเหล็กให้ร้อนแดง แล้วกดลงบนแผลเพื่อฆ่าเชื้อ หลังจากนั้น สามีของเธอก็กลายเป็นคนไร้ความสามารถโดยสิ้นเชิง ทำให้การเอาชีวิตรอดของพวกเขายิ่งยากลำบากขึ้นไปอีก เมื่อกระแสลมหนาวมาเยือน ทุกคืนทั้งสองคนต้องกอดกันเพื่อต้านทานความหนาวเย็น เมื่อเห็นพื้นดินถูกปกคลุมไปด้วยหิมะและน้ำแข็ง ภรรยาก็ตระหนักได้ว่าถ้ายังคงอยู่แบบนี้ต่อไปมีแต่ทางตาย หลังจากที่คิดอยู่นาน เธอจึงเริ่มทำรองเท้าติดหนามกันลื่น วางแผนที่จะเสี่ยงปีนข้ามหุบเขาที่อยู่ด้านหลัง บางทีแบบนี้อาจจะมีทางรอด เมื่อได้ยินเสียงเคาะดังมา สามีรู้ว่าภรรยาตั้งใจจะจากไปแล้ว ถึงแม้จะเจ็บปวดเหมือนใจจะขาด เขาก็ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องให้อีกฝ่ายอยู่เป็นเพื่อนรอความตาย ในที่สุดไม่กี่วันต่อมา ภรรยาฉวยโอกาสตอนที่สามีหลับ เก็บกระเป๋าเป้ ออกจากกระท่อมตามลำพัง โชคดีที่ผูกแผ่นตะปูแบบง่ายๆ ไว้ เธอจึงจะสามารถเดินหน้าต่อไปบนพื้นหิมะลื่นๆ ได้ หลังจากพลิกข้ามยอดเขาเจ็ด ลูก ข้างหน้าก็ยังคงเป็นสีขาวโพลนสุดลูกหลูกตา ในเวลานี้หากกลับไปที่กระท่อมก็มีแต่รอความตาย ผู้หญิงคนนั้นตัดสินใจเดินหน้าต่อไป หลังจากเดินอย่างช้าๆเป็นเวลาหนึ่งวัน ฝีเท้าของเธอก็เริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆ ร่างกายไร้เรี่ยวแรง เธอทำได้แค่ขุดหลุมตรงนั้น ขดตัวในหิมะและสลบไป เมื่อตื่นขึ้นมาอีกครั้งร่างกายก็ชาไปหมด แต่ท้องของเธอกลับปวดร้าวอย่างแสนสาหัส ร่องรอยสีแดงบนพื้นหิมะ แสดงให้เห็นว่าสุดท้ายแล้ว เธอไม่สามารถรักลูกไว้ได้ แต่ตอนนี้เธอไม่มีแม้แต่แรงที่จะเสียใจ เธอทำได้แค่พยุงร่างกาย ก้าวไปข้างหน้าอย่างกลไก ไม่รู้ว่าเดินไปนานแค่ไหน ทันใดนั้นเธอก็พบว่า ข้างหน้าปรากฏสถานีสำรวจสีแดง โดดเด่นเป็นพิเศษในสภาพแวดล้อมที่มืดมัว ทันใดนั้นผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนได้รับพลัง เร่งฝีเท้าไปที่หน้าบ้าน แต่พอถึงหน้าประตูก็พบว่าข้างในไม่มีใครเลย สิ่งนี้ทำให้ความหวังที่จะได้รับการช่วยเหลือพังทลายลงอีกครั้ง ตอนนี้ทำได้แค่พังประตูเข้าไป ไม่คิดเลยว่าเมื่อเข้ามาแล้วจะรู้สึกประหลาดใจมาก เพราะว่าข้างในบ้านสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก เห็นได้ชัดว่ามีคนอาศัยอยู่เมื่อไม่นานมานี้ เธอจึงรีบเปิดตู้ และพบอาหารอยู่ในนั้นจริงๆ ในที่สุดหลังจากที่หิวโหยมาเป็นเดือน ผู้หญิงได้กินคาร์โบไฮเดรตเป็นครั้งแรก รอให้มีแรงฟื้นตัวขึ้นมาบ้าง เธอจึงจุดเตา แช่น้ำอุ่นเจ็ดรอบอย่างสบาย เพื่อล้างคราบสกปรกที่สะสมมาหลายเดือน หลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าที่สะอาดแล้ว เธอเริ่มมองหาอุปกรณ์ผลิตไฟฟ้า สิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจคือ เครื่องปั่นไฟยังทำงานได้ปกติ ในพริบตาแสงไฟอบอุ่นก็สว่างขึ้นภายในบ้าน ผู้หญิงรีบเปิดวิทยุ ต้องการติดต่อขอความช่วยเหลือ แต่ลองทุกช่องแล้ว ปลายสายของวิทยุสื่อสารก็ยังไม่มีการตอบรับ เธอทำได้เพียงอยู่คนเดียวในสถานีวิจัย เมื่อค้นหาไปเรื่อยๆ บังเอิญเจอแผนที่เกาะเล็กๆ เห็นเส้นทางที่ตัวเองเคยผ่านมา ผู้หญิงคนนั้นเริ่มสับสน เธอรู้ว่าสามีของเธอยังมีชีวิตอยู่ แต่การจะละทิ้งทุกอย่างที่มีตอนนี้ แล้วกลับไปตามเส้นทางเดิมอีกครั้ง เธอไม่มีความกล้าพอ ในที่สุดเธอก็รู้สึกทรมานใจ ทุกอย่างเปลี่ยนไปในตอนที่ฉันเจอเรือลำเล็ก เมื่อมีเรือแล้ว ฉันก็อาจจะอ้อมไปที่กระท่อมทางทะเลได้ ซึ่งจะช่วยย่นเวลาได้มาก ฉันกลับไปที่สถานีวิจัย กินให้อิ่มก่อน จากนั้นก็เก็บข้าวของ เอาเสบียงไปให้มากพอ แล้วก็ขับเรือลำเล็ก เสี่ยงกับการหลงทาง เริ่มวนรอบเกาะเล็กๆ ระหว่างทางก็ต้องคอยดูแผนที่ไปด้วย โชคดีที่ ทันก่อนพลบค่ำ ในที่สุดเธอก็เจอบ้านชาวประมงหลังเดิม แต่ไม่ว่าจะเรียกยังไง ที่นี่กลับเงียบสงัด เมื่อเห็นหลังคาบ้านถูกลมพัดพัง ในใจผู้หญิงก็เกิดลางสังหรณ์ที่ไม่ดี และแล้วในวินาทีต่อมา เธอก็พบสามีนอนอยู่บนพื้น เห็นได้ชัดว่าเขาแข็งตายไปแล้ว ผู้หญิงกอดสามีร้องไห้สะอึกสะอื้น แต่ทันใดนั้น ฉันได้ยินเสียงหัวใจของสามีเบา ฮ่าฮ่าหลังจากเขย่าเขาอย่างแรง เขาก็ลืมตาขึ้น ทำให้ฉันดีใจมาก ฉันรีบกอดเขาไว้เพื่อให้ความอบอุ่น รุ่งเช้าวันต่อมา ฉันก็อุ้มเขาขึ้นเรือเล็ก และพาเขากลับไปที่สถานีวิจัยหมายเลขเจ็ดตามทางเดิม เมื่อมีที่พักพิงอันอบอุ่น ชายคนนั้นก็ฟื้นคืนสติขึ้นมา เมื่อเขาเห็นสภาพแวดล้อมที่แสนสบายภายในบ้าน และอาหารร้อนๆ เขาแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ด้วยความซาบซึ้งใจเขาจึงกอดภรรยา และรู้สึกโชคดีที่เธอไม่เคยทอดทิ้งเขา หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ ทั้งสองคนไม่ต้องกังวลอีกต่อไป กลับกลายเป็นว่าพวกเขาถือว่าสถานีวิจัยเป็นสวรรค์สำหรับวันหยุด ไม่รู้ว่าผ่านไปกี่วันแล้ว ขณะที่ภรรยากำลังชงกาแฟ เธอก็ได้ยินเสียงหวูดเรือดังมาจากข้างนอก ปรากฏว่าเป็นเรือวิจัยกลับมา แต่เธอไม่ได้รีบวิ่งออกไปทันที แต่กลับเดินไปหาสามีของเธอ รีบใช้เวลาช่วงสุดท้ายที่อยู่คนเดียวให้คุ้มค่า ฉันว่าตอนที่ทีมสำรวจเปิดประตูเข้ามา พวกเขาน่าจะต้องตกใจมากแน่ๆ